สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็มาพ้อกันอยู่โดมนี่คือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ขณะนี้เวลา 9 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่งครับ 9 โมง 30 นาทีนะครับเด้อ พบพ้อกันวันนี้ วันพุธที่ 31 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2564 เลยพี่น้อง ขณะนี้เวลา 9 โมงครึ่งครับ นี่นะครับ บรรยากาศอยู่รอบๆ โดมครับ ว่าสิมาหาอันเบิ่งเต็นท์ ว่าสิซ่อมเต็นท์รถ พอดีมาพอดีสิเอาอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง นี่มื้อนี้มื้อเช้านี่ เพราะว่าบ่ค่อยมีคลิปปานใดครับ คลิปมาเบิ่งทีมงานกินข้าวกินน้ำครับมื้อนี้ครับ เอ้า คือหน่อยแต่กินข้าวเช้ามื้อนี้วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แม่แหลม แม่นุ้ยบ่อยู่บ่
เขาเจ้าไปหาหมอแล้ว
สวัสดีหัวหน้าใหญ่กันเนาะ สวัสดีพ่อมักไอ
จ้า สวัสดีครับ
พ่อน้องไอ สวัสดีพ่อน้องไอ สวัสดีพ่ออย่ายิ้ม สวัสดีอึ่งป้อ สวัสดีน้องแก้ม สวัสดีคนเลี้ยงช้าง สวัสดีบอลบอลครับเนี่ย ฮะ มื้อนี้ก็มาแปลกพ่อยิ้ม มื้อนี้คือได้มากินข้าวอยู่นี่ บ่ได้ย่างไปซื้อข้าวกับน้ำบ่มื้อนี้
บ่ครับ
ฮะ
ย่างบ่ค่อยไหวครับ ปวดขา เพิ่นนอนตื่นสวย
โอ้
ได้ปลุกลุกกินข้าวได้มื้อนี้
บ่ ปกติได้สัมภาษณ์เพิ่นเมื่อคืนน่ะ เพิ่นว่าอั่นย่างไปซื้อกับข้าวซุมื้อซุมื้อ อันอยู่แต่ปู้อัน 2 กิโลของหมู่เก่าครับไปซื้อครับ มื้อนี้ โอ้ นี่ครับ ยังครับ อันพ่อน้องไอ้ครับ
ซุปบักเขือ
กับอย่าง โอ้ คือหลายอย่างนะครับ ข้าวกับน้ำนี่
หอย
โอ้
แจ่วนึ่งปลา
ซุปมะเขือ อ่อมหอย แจ่วนึ่งปลา เอาปลามาใส่ครับ ปลาตกเบ็ดนั่นบ่ โอ้ สุดยอด สุดยอด
มื้อนี้ไปแก้มือใหม่เลยครับ
หาอยู่หากิน
นี่ไปแก้
ไปหนองไหนครับเนี่ยครับ
ไปหม่องเก่าครับ
หม่องเก่านะครับเนาะ ฝีมือผู้ใดนะครับ ฝีมือผู้ใดนี่เฮ็ดนี่
ของมันฝีมือแก้ม
โอ้ ขยันขันแข็งดี <laughs> ภารโรง ภารโรงครับพี่น้องนี่ ตื่นขึ้นมาหดน้ำหดใน ต้นมงต้นไม้ ทำความสะอาด ดูแล เฮ็ดข้าวกับน้ำสู่กิน โอ้ รับปากไว้ยิ้มแล้วนี่เนาะ
เนี่ยมื้อนี้สิให้ไปเฮ็ดงานนำ ก็เลยเอิ้นมากินข้าวแต่เช้า
โอ้ มื้อนี้สิเอาให้ไปเฮ็ดงานนำ
งานสิให้ไปถือขวางหากางกอกกางเต็นท์ให้หมู่ให้เต้าตัวนอนอยู่โดมพักใดมันสิเป็นง่อยนะ
โอ้ เออ แม่นแม่นแม่น ความบอนเว้าอีหลีวะ
ก็เลยให้ออกไปเบิ่งดูโลกภายนอก เบิ่ง
เออ
สถานการณ์ข้างนอกเบิ่ง
ก็เลยถือโอกาสฮ้องมากินข้าวกินน้ำนำ
ครับ เลยมากินข้าวกินน้ำ กินข้าวแล้วก็เดินทางกันบัดนี้
โอ้ ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนนี่ เห็นว่าพ่อยิ้มย่างไปซื้อข้าวกับน้ำว่าสิไปซื้อจักรยานให้ได้
เราย่างไปซื้อตลอดละ
จักรยานคันเก่าพัดไปทางไหนก็เอาไปเก็บอยู่บ้านแล้วบ่ คือจั่งใด
บ่เห็นแล้วครับ
<laughs> ไว้เลยครับ ว่ายผู้ใดกินข้าวก็กินแปลกให้คือหันหลังหันข้างใส่กระแดกจริงๆนะ คนเลี้ยงช้างกินข้าวคือหันข้างใส่อย่างนี้นี่
นั่งตรงๆบ่ได้ครับ
มันเป็นจังไดล่ะตรงๆไป
ทำออก
ครับบอกอาจารย์เมื่อกี้เมื่อไหร่บ่ครับ
ยังครับ
นั่งอิ่มจี
คือว่ามากินข้าวกินน้ำโอ้กินบ่ได้หรอกครับน้องบ่มีคนป้อนก็เลยสร้างบ่ป้อน
แล้วอันนี้ไหม ว่าบ่ทันอยาก
บ่
ครับ
ครับคนกินเป็นตาแซ่บคือผู้เสือเหลืองๆนะครับพี่น้องเนี่ย เมื่อคืนก็มารอบนึงก็ได้เมื่อคืนครับข้าวเจ้าเมื่อ3จานเหมือนกันเลย
เจ้าพระสามจานมาขึ้นนี่
มื้อนี้เอาไหมครับพี่น้อง
กินเจียวกับปี
โอ้ยมาบ่ทัน
เมื่อคืนน่ะพระธุดงค์เนี่ยเมื่อคืนพี่น้อง
เต็มถ้วยเลยนะ ว่าจะสิบ่เบิดไหม
แซ่บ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 ปีแซ่บ
เห็นพระยิ้มใส่เสื้อลายจังซี่แต่คิดว่ายามสงกรานต์สงกรานต์นี่มีแต่เสื้อลายจังซี่ได้ใส่
แต่หมอนมาอีก
โอ้ยกินเป็นแต่แซ่บคักเลย ป้วนนะ
เนี่ยอันนี้
เหือแตกเหือแตนครับบ้าวเสื้อเหลืองนะครับ
อันน้องใหม่
โอ้นายคนเทน้ำถิ่มเด้
เอาที่ไหนใส่
จักแล้วมันเป็นติ๊กเจ้ามีน้ำไหม
มีทั้งไหนก็ยังบอกว่าน้ำมันน่ะมีฝุ่นแล้วแล้วก็น้ำแข็งมันหน่อยแล้วก็เลยเอาอันพวกน้ำหวานลง
เดี๋ยวอันเสร็จจากถ่ายคลิปของนี้ลุงตู่จะเข้าพุ่นครับไปเฮือนหลังง่ายครับ ไปส่งเขาเป็นสภาพบ่บ่น้องแก้ม
จ้ะ
อันนี้อยู่เฮือนอำนาจบ่เฮือนไหน
ไม่อยู่บ้านแกเลยไปหมู่14
อ๋อแกโทรมาแล้วใช่ไหม
จ้ะ
โอเคโอเคโอเคเอ้าคือไปไวแต่บัดนี้
อิ่มแล้วไปกินน้ำก่อน
คือกินหน่อยแท้มื้อนี้มื้อคืนคือกินหลายเลย
มาหอดเด้
<laughs> ดีแต่พระเอกนะครับนี่พระเอกนี่ อิ่มสุดท้ายหมู่นี่คือผู้นี้เลย
เยี่ยมเลยเสีย
โอ้ย
โอ้ย
แซ่บ คนให้ข้าวกับน้ำมาเก่งแล้วให้ข้าวกับน้ำนี่ก็ต้องโอ้ขยันขันแข็งหนึ่งข้าวกับน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ได้ค่าแรงบ่เนี่ย ได้ค่าแรงบ่เนี่ยได้ทิปได้ตับบ่
ไม่
ด้วยความเต็มใจ <laughs> คือ
ไปครับบัตรเลย
ไปซะอีก
ยิ้มแล้วเนี่ย
บอลบ่เห็นบ่อันแบตเตอรี่อันแบตอันบ่เห็นเลยบ่บ่ปรากฏเห็นเลยบ่
แบตยัง
แบตอัน สว่านแบต
ผมบ่ได้จำเลยสะบันไป
บ่เห็นแบตเตอรี่มันเออบ่เห็นเลยบ่เออบ่
ว่าไปเฮ็ดได้บักแบงเป็นคน
ไปเจอตัวนั้นไปเจอแต่ว่ามันชาร์จบ่เข้าแม่ตัวนั้นแหม โอ้หลังจากเซตตรงนี้แล้วก็ทีมงานตัวนี้ก็สิไปหาปลาต่อครับพี่น้องพุ่นละลำน้ำชีพุ่นละครับพี่น้อง ได้บ่ได้จังไดจัง <coughs> เข้าไปเบิ่งนะครับเด้อช่องไหนนะของเอิงเปาะที่ว่าสิถ่ายทอดที่ช่องเอิงเปาะ แล้วก็ช่องแม่ยายจื้น ช่องขุนช้างบ่ ที่สิไปทำการมื้อนี้นะ
ไอ้ช่างเนี่ยไปมัน
ว่าสิแซ่ผ่าไปก่อนหาว่าล่ะ
อืม
เออลูกจะ
โอ้ยมึงไปเปลี่ยนยาง
ไปเปลี่ยนยางเดี๋ยวน้ำกลนไป
ไปก็อยู่ที่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเพราะว่าแม็กกี้จะอยู่ตรงไหน
เอาเราไปนั่ง
เอาไปนั่ง
อืม
เอานั่งเลยนั่งเลย
มันเป็นจังได๋มองเป็นตะอยู่เป็นตะเศร้าอะคำว่าน่าก็จะไปเรียนน้ำอยู่เลยเนี่ยไกลบ่
เป็นลำน้ำชี
เป็นขางน้ำชีได้แหละ
ไกลบ่ล่ะ
บ้านพอลี่ไหม
ก็เดินลงไปหน้าบ้าน
จักกิโล จักกิโล
ออกจากโกสุมไปก็ประมาณ10 โล
เฮือนพญาลี
เออ
อ๋อ
เฮือนพญาลีอยู่สิ
เออ
ซี่จังสิลง
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว คำว่าเฮือนพญาลีรู้จักแล้ว เออ เคยไปอยู่เทื่อนึง
หม่องมีหมอนปลูกผัก ย่างลงไปหั่นล่ะ
โอ้ นึกว่าอยู่แถวใกล้ๆ เฮาไปฮอดพุ้นหมดเลย
ไปพุ้นล่ะ เพิ่นยังบ่แพง
เออ
10 กิโล
ยังบ่มี
ได้น้ำหลายบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
น้ำหลายบ่
น้ำกำลังมา
บ่ โอ้ รายการปลาหลายครับ
ไปงมหอย
บ่กล้าลง ย้านนะครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้อง ตอนนี้ลมพัดเย็นดีครับ ครับ โอ้ย อากาศบริสุทธิ์ครับพี่น้อง คันอยู่ในเมืองมันได้ยินแต่เสียงรถเสียงเรือ
กำลังเฮ็ดปกคลิป
เออ
กำลังเฮ็ดปกคลิป
อยู่จังซี่แบบบรรยากาศดี ได้ยินแต่เสียงนก
อยากเบิ่งวะ
หืม อิหยังล่ะ
ปกคลิป
ปกคลิป คือเฮ็ดเป็น ผู้ใดสอนให้
ฮะ
ผู้ใดสอนให้
เฮ็ดเอง
ก่อนสิเริ่มคลิปมันสิมีดนตรีซาวด์นี่ซะก่อนแม่นบ่
แม่นครับ นี่แหละ
เออ
ขึ้นมาแบบนี้เลย
สอนให้ลุงตู่จังได๋ เออ บ้า เขาทาเลยนะ คือเฮ็ดเป็นนะ ตัวคลิปเลยบ่บัดนี้
แม่น
ตัวคลิปสิตัวนี้ซะก่อน
แม่นครับ ก็สิเป็นหัวม่วน
เออ
หัวม่วนกับท้ายม่วนเข้ามาบัด
สอนเลยเด้อ ครับ เออ ยังมาศึกษานำ ได้โหลดคลิปอีหยังบ่นี่
ฮะ
ได้โหลดแอปอีหยังมาบ่
หลายอย่างครับ
โอ้ เออ เออ เออ
น้องเฮ็ดหลายอย่าง มาแต่งภาพ แต่ง
โอ้ รูป อันนี้เฮ็ดบ่เป็น อันนี้มีแต่คุย
เอาสิมาแต่งแค่หัวม่วนกับท้ายม่วนซื่อครับ
เออ
คลิปกลาง คลิปที่เฮาเสนอพี่น้องไปนี่ คือบ่ได้แต่ง สิบ่ได้แต่งหยังครับ บางทีก็สิมีเอฟเฟกต์เสียง
เออ ตะแลง ตะลอง ตะลอง ตะแลงคือเขาเฮ็ด
ใส่ซาวด์ดนตรี ใส่ซาวด์อีหยังไป
เฮ็ดจากคอมนี่บ่เฮ็ดจากโทรศัพท์
เฮ็ดจากโทรศัพท์
ว้าย คือดีแต่ว่า เนาะ สอนให้เด้อ สอนให้เด้อ
ยังว่านอนศึกษาเฮ็ดตั้งเดิก ถามแก้มมึง
เออ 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 โอ้ ดีดีดี
อยากให้พี่น้องม่วน อยากให้พี่น้องเฮฮา ก็เลยเฮ็ดมา
เออ เออ
ครับ มันจะเป็นหัวม่วน
กับท้ายม่วน
เกิน
คือของน้องเมย์ คือของน้องเมย์นะ
แม่นครับ คือของบอสนี่แหละ
เออ เออ เออ
ขึ้นมาหัวม่วน ก็สิลงท้ายม่วนอีกบัดนี้
พอดีเลย
คือช่องใหญ่นะ
เออ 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 เอา โอเค โอเค เดี๋ยวพาพี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยก็สิปิดคลิปไปพี่น้อง เดี๋ยวแม่สุภาพสิหิวข้าวแล้วครับ แม่สุภาพสิถ่ากินข้าวกินน้ำแล้ว หม่องนี้ก็สิคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สระน้อย นี่แหละหม่องเขาเหมาสองรอบสามรอบพี่น้อง สระนี่ครับ โอ้ บ่ได้มีหยังครับนี่ เสียงรถเสียงเรือก็บ่ได้ยินครับนี่ ได้ยินแต่เสียงนก เสียงกา เสียงงัว เสียงควายครับ ลมพัดเย็นดีๆ อากาศบริสุทธิ์ครับ มีแต่ต้นไม้ โอ้ย คันบ่มีหนี้มีสินอยู่จังซี่สบายครับพี่น้อง บ่ต้องดิ้นรนอิหยัง ใช้ชีวิตแบบนี้ โอ้ น้ำก็แห้งแล้ว หม่องสระพ่อสงกรานต์นะครับ โอ้ย ปลาก็เริ่มตายแล้วนะครับ หายดีไวเด้อพ่อสงกรานต์เด้อ มาดูแลสระเด้อนี่ครับ นี่ มาเบิ่งอาหาร ไปล่ำแล้วบ่มีคนเอาอาหารให้ปลาได้พ่อสงกรานต์เอ้ย ฟ้าวออกมานะครับ ฟ้าวมา ฟ้าวมาครับนี่ครับ รถกะ หลังจากที่นั่นแล้วก็มาจอดอยู่โดมหมดครับพี่น้อง ยกเว้นรถลุงตู่สิบ่ได้มาจอด รถลุงตู่สิไปจอดอยู่บ้านครับ เพราะว่าสิได้ล้างรถแล้วก็เช็คของเช็คของหยังครับ ส่วนที่เหลือก็สิมาจอดหม่องนี้ เดี๋ยวนี้มีรถบัสสี่คันครับ รถหกล้อสี่ รถบัสสี่ อันนี้รถบ้านบอสโจครับนี่ครับ บ่เห็นออกงานเลยรถบ้านนะครับ จอดแตะก้อนกับเพิ่นก็สิออกงานนอนอยู่หม่องนี้ครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ รถหลายนะบอสโจปีนี้ครับ ตั้งรถตู้แน่ รถบัสแน่ รถบ้านแน่ รถ โอ้ สารพัดรถครับ ซาลงซาเล้ง มอเตอร์ไซค์หยังครบสุด เริ่มพัฒนาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าที่เข้าทางนะครับ แม่นของเพิ่นหมดเลยครับนี่ ต่อไปก็สิเป็นของเจ้าของหมดแล้ว ต่อไปก็สิออกรถบัสนะครับ วงใหญ่แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาแล้วพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซี พี่น้องแฟนคลับหลายๆ ครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ เด้อ เบิ่งแล้วมาแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ โอ้ ว่าสิมาอัปเดตรีวิวห้องกะ คลิปมันยาวโพดครับพี่น้องนะครับ โอกาสหน้านะครับเนาะพี่น้องเนาะ ห้องนี้ก็ห้องแรก ข้างล่างนี่ก็สิแม่นห้องยายแหลมครับนี่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่หรอกครับ ห้องแรกห้องยายแหลม ห้องที่สองห้องยายจืน ห้องที่สามผู้ใดครับยายจืน
ฮะ
ห้องผู้ใดครับห้องที่สามนะครับ อาจารย์นักดนตรี ห้องที่สี่ว่าง ห้องที่ห้าก็ว่างครับพี่น้อง
ที่ห้องห้าห้องเก็บกาแฟ
โอ้ ห้องเก็บกาแฟครับ ห้องเทิงก็จะเป็นห้องคนเลี้ยงช้างครับ ริมสุดนี่ครับ กับอันแม็กกี้ครับ ห้องเอิ้งเปาะเด้ ถัดมานี่ ก็แสดงว่าห้องเทิงนี่ใช้งานอยู่สองห้อง อีกสามห้องก็ว่างครับพี่น้อง ยังรอคนมาอยู่อยู่ครับเนี่ย แสดงว่าอยู่นี่นอนมีอยู่ ยายแหลม ยายจืน คนเลี้ยงช้าง อึ่งเปาะ อาจารย์นักดนตรี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าห้องครับพี่น้อง ห้องน้ำห้องในก็สะดวกสบายพี่น้อง น้ำไหลแฮง จวดจ้าด ไวไฟก็มีครับพี่น้อง กล้องวงจรปิดก็มีอย่างทุกอย่าง อ้าว โอเคครับ สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล เจอกันคลิปหน้าเด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ